ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการดีคอนโดนครระยองนะคะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีฟิตเนสสระว่ายน้ำสวนสาธารณะ ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง มีพื้นที่ทั้งหมด 29.95 ตารางเมตร เมื่อเข้ามาก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนเลยค่ะ ภายในโซนห้องนั่งเล่นนะคะ มีขนาดพื้นที่ที่กว้างค่ะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์มาแล้วบางส่วน ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ เขาก็จะมีแบ่งกั้นพื้นที่ด้วยประตูกระจกนะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์เป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็โซนแต่งตัวให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะอยู่โซนด้านหลังของห้องค่ะ มีสุขภัณฑ์ครบครัน ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของโซนครัวค่ะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีชั้นเก็บของให้คุณผู้ชมแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปีโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมคอนโดในโซนระยองกันบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการดีคอนโดนครระยองนะคะ เป็นโครงการที่เดินทางสะดวกมากๆ เพราะว่าอยู่ใกล้กับถนนสายหลัก อาทิเช่น ถนนสุขุมวิทและถนนราษฎร์บำรุงค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่นเทสโก้โลตัส บิ๊กซี โรงเรียนอัสสัมชัญ และโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีฟิตเนส สระว่ายน้ำ สวนสาธารณะ ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง กล้องวงจรปิด และระบบเข้าและออกโครงการด้วยคีย์การ์ดค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวห้องกันเลยค่ะ ห้องนี้จะอยู่ที่อาคาร A ชั้น 5 นะคะ ห้องเลขที่ 789/115 ค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด 29.95 ตารางเมตร เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในห้องกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนเลยค่ะ ภายในโซนห้องนั่งเล่นนะคะ มีขนาดพื้นที่ที่กว้างค่ะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ไว้แล้วบางส่วน มีชั้นวางทีวี ชั้นวางรองเท้า แล้วก็ชั้นวางของนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ เขาก็จะมีแบ่งกั้นพื้นที่ด้วยประตูกระจกนะคะ แล้วก็พื้นที่ภายในห้องเนี่ยกว้างกำลังดีเลย มีเฟอร์นิเจอร์เป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็โซนแต่งตัวให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องน้ำแล้วก็โซนห้องครัวกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะอยู่โซนด้านหลังของห้องค่ะ มีสุขภัณฑ์ครบครัน แบ่งโซนแห้งและโซนเปียกแล้วด้วย ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของโซนครัวค่ะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีชั้นเก็บของให้คุณผู้ชมแล้ว และสุดท้ายนะคะก็จะมีระเบียงค่ะ ภายในห้องนี้นะคะ ก็จะอยู่ติดกับวิวสระว่ายน้ำค่ะ และบริเวณระเบียงคุณผู้ชมสามารถทำเป็นโซนซักแห้งได้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการดีคอนโดนครระยอง โดยเริ่มต้นจากโรงพยาบาลระยอง ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนสุขุมวิทประมาณ 3.9 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมในโซนระยองนะคะ ที่นี่ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า 3,000 รายการให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว คอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์ และนอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บาร์นี่ช่วยได้